สวัสดีครับผมพ่อบ้าน เล่นเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกม Cookie Must Die กันนะครับ <laughs> เอ่อพอดีเห็น คอมเมนต์ว่า มันสนุกนะครับ ลองดูกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ผมเพิ่งโหลดมา เมื่อสักครู่นี้นะครับ คุกกี้จะมาทำลาย ทำลายโลกนะครับ คุกกี้ชั่วร้าย <laughs> โอ้ อันนี้น่าจะเป็นเรานะครับ เรา เอ่อสไลด์หน้าจอ เอ้ยมันเราคือ เจ๋งกับสไปเดอร์แมนอีกนะครับ <laughs> โอ้มันก็ slow ได้ <laughs> อ่ะโอเค เออคือการเป็นการเล่นแบบ สไลด์สไลด์นะครับ อย่างนี้อย่างนี้ ไปลุยกันดีกว่าครับ เล่นเลยเล่นเลย ไปจัดการคุกกี้ เหล่าวายร้ายคุกกี้นะครับ <laughs> ยิ่งกว่าสไปเดอร์แมนเลยครับ เอ้า เรากดรัวได้เลย อ๋อ เราสไลด์รัวได้เลย <laughs> โอ้ ภาพมันสวยมาก โอ้ เดี๋ยว มันมีตัวเล็กตัวน้อยด้วยนะครับ เป็นการสไลด์หน้าจอไปมาตามตำแหน่ง ไอ้นี่น่ากลัวกว่าคุกกี้นะครับไอ้ตัวเนี้ย <laughs> ไปที่ไหนบรรลัยที่นั่น เออเก็บเหรียญหน่อยครับ เออเข้าท่าเข้าท่า เออ เอาขึ้นไม่ได้ คือมันเหาะเหินเดินอากาศได้ <laughs> โอ้ยโคตรเท่ มันมีช่วงสโลว์นะครับ บุ๋ยให้ เนี่ยครับกดค้างพอกดค้างมันสโลว์ มีโฆษณาเด้งเล็กน้อยนะฮะ ก็เป็นแปลกแปลกดีนะครับไม่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลย ลิงก์เกมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะเผื่อใครอยากลองเล่นดูโอ้มันกระโดดไกลเว้ย อ๋อเพราะมันกดค้างเราจะมีเวลา โอ้เป็นไงครับ โอ้ยโคตรเก่งเลยตัวอะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ย มีแผนที่ด้วยฮะ เฮ้ย โอ้เลือดไม่เอา เฮ้ยมีบอสด้วยฮะ เฮ้ ยิ่งกว่าสไปเดอร์แมนอีก <laughs> เฮ้ยเจ๋ง เอากระโดดเลย เราเล่นไวๆมันดูเท่นะครับ <laughs> จริงๆก็เล่นช้าๆได้นะเนี่ยดูแบบกด slow ดูดิ โอ้แล้วก็เล็งเป้าตึกเข้าให้ ไอ้เข้าท่าเข้าท่า เข้าท่านะครับเกมนี้ เดี๋ยวลองไปดูระบบในเกมหน่อยครับว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอเล่นอีกสักหน่อยนะฮะ เหมือนผมค้างเลยนะ หรือผมกดอะไรผิด อ๋อ คือต้องไปต่อ <laughs> โอ้ ไม่ได้ค้างนะครับ ต้องไปต่อป๊าดที่ทุก อืม การเก็บแผนที่ เพื่อจะปลดล็อกด่านต่อไป เดี๋ยวดูสักนิดนึงนะครับ เอาตามความเข้าใจผมเนาะนะครับ มาเล่นกันให้ดูนะครับ อัพเวล อัพเลือดนะฮะ อาวุธ นี่คืออะไร gadget ไม่มี gadget ด้วย ตัวละคร อ๋อ มีตัวละคร กี่ตัว ห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว อาวุธ โอ้ สาวคนเล้าใจ ไป ต่อกันดีกว่าครับ โอ้ย โดนนะครับเนี่ย ไอตัวเล็กๆน้อยๆนี่มัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มัน เริ่มโดน เริ่มโดนนะครับ เริ่มโดน เดี๋ยวนะ ผมต้องขึ้นยังไงเนี่ย เออ โอ้หลบแบบดิจิตอลโอ้ยโอ้ย โดน โดนเยอะ โดนเยอะ โดนเยอะนะครับ โดนเยอะ โดนเยอะนะครับ ดอกเมื่อสักครู่นี้ โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไปครับ ไปกันต่อครับแปดนาทีแล้ว เอ้ย อันนี้เหมือนระเบิด ไปดีกว่าครับ ไม่น่าใช่ของดี มันมีตัวเล็กๆน้อยๆ เฮ้ย โอ้โห อย่างแรง โอ้โห เจอบอสแล้วนะครับ บทที่สองนะครับ โอ้โห เริ่มโดนหลาย หลายทีแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ย หลังๆน่าจะยาก บังคับทิศทางได้แบบ เราชอบการบังคับทิศทางอะครับ โอ้ มีระเบิด เราก็ว่าแล้วเราชนอะไรนะฮะ <laughs> โอ้ มันมีระเบิดนะครับทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูหน้าตาของเกมกันดีกว่า อันนี้คือหน้าแรกเหรอเนี่ย อ๋อ นี่คือหน้าแรก มีอะไรบ้าง ที่มาอะไรได้บ้าง ก็มีดู mission นะครับ อ๋อ แล้วก็เล่นตัวละครเลย โอ้ เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ setting นะครับ ตั้งค่าต่างๆ มีอะไรอีก อืม โอเคนะครับ เกมเล่นเข้าใจง่ายนะครับ สำหรับเกมนี้เดี๋ยวผม ผมขอตัว ไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับการรีวิวเกมนี้นะครับ สวัสดีครับ